ไม่ได้หรอกกลับบ้านเราเถอะ
ข้าจะบอกอะไรให้ กาสลองคนรักของเจ้ายามนี้ได้เดินทางกับผู้ที่ดอยผีฟ้าผู้หญิงคนนี้คือคู่มั่นของข้านั่นก็คืออารองทิพย์
มันเป็นไปไม่ได้ ดวงตาข้ายังเห็นว่านางคือกาสลองยืนตรงหน้าข้าท่านโกหกข้าและคนเมือง
ข้าพูดเรื่องจริง
ข้าไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อก็เข้ามา ลีซอยังเข้าใจผิดอยู่ ว่าลองคิดคือการสลอง
เป็นไงบ้าง
ช้าก่อนพระบิดา อย่าเพิ่งเอาชีวิตบุรุษผู้นี้เลยพุทธเจ้าค่ะ
ไอ้ มันเป็นใคร
ไอ้หนุ่มผู้นี้ มันชื่อว่ารีซอ มันมาตามหาผู้หญิงที่ชื่อกาสรอง เพราะคือคนรักของมันพุทธเจ้าค่ะ
บัดเดี๋ยวนี้อลองทิพย์ กลับสู่วังหลวงแล้วใช่หรือไม่
เป็นอลองทิพย์ตัวจริงเพคะ
รีซอร์ มึงเข้ามาสู่วังหลวงทำไม
คนเมืองจ๋า ฉันมาตามรักฉันกลับบ้าน ฉันไม่ได้ต้องการอะไรเลย ฉันขอเพียงความรักของฉันกลับไปที่หมู่บ้านดอยผีฟ้า ฉันขอแค่นี้ คนเมืองจ๋า คนเมืองเมตตาขอกาสลองคืนให้ฉันเถิดจ้าขอ
ไอ้ลีซอ มึงพิจารณาดูดีๆ หญิงที่อยู่เบื้องหน้าของมึง นางเป็นใคร
นางคือกาสลอง คนรักของฉันจากคนเมืองจ้า
อีลีซอ นางคืออลองทิพย์ พระคู่มั่นของพระอนุชากู ไอลีซอ แค่ความผิดของมึง ที่หมายใจจะเอาชีวิตพระอนุชากู มันก็เท่ากับประหารชีวิตเสียบคอประจาน แต่นี่มึง กลับมาตู่ว่า ละอองทิพย์เป็นคู่มั่น เป็นคนรักของมึงอย่างนั้นหรือวะ
เพราะตาฉันยังมองเห็นอยู่ว่านั่นคือกาสลอง ฉันมองหน้านี้มาเป็น10 ปีแล้วจากคนเมืองจ้า
อ๋อ กูรู้แล้วนี่เอง ปัญหาทั้งหมด ที่กูต้องแบกรับภาระ ที่พระอนุชากูต้องเหน็ดเหนื่อย ก็เป็นเพราะคนอย่างพวกมึง ไอ้ตาต่ำฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ มึงเข้าใจหรือไม่ นี่เขาเป็นใคร คนรักของมึงเป็นใคร ถ้าสายตาของมึง มันยังต่ำติดดินอยู่แบบนี้ สร้างปัญหาให้กับเมืองของกู ให้ชีวิตของมึง มันต่ำเกินไปกว่าที่กูจะเอาชีวิต เพราะฉะนั้น ถ้ามึงมีสายตาไว้มองหาคนรัก มันก็รังแต่จะสร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองของกู ถ้าเช่นนั้นไอ้ลีซอ กูจะไว้ชีวิต แต่จะขอดวงตาของมึง เพราะสายตามึงมันต่ำกูหวังว่าความมืดจะทำให้ชีวิตมึงสูงขึ้นไอ้ลีซอ
พระพลบวรดูควักดวงตาของลีซอได้บอดสนิทครับท่านผู้ชม
ข้าพัก ข้าพักเสด็จพี่
ที่สุดแห่งความเศร้า
โซ
ข้าช่วยเจ้าได้เท่านี้ รีซอร์ เจ้ายังมีชีวิตอยู่ เร่งกลับไปที่ดอยผีฟ้า กาสรองคนรักเจ้า รออยู่
กลับไปเถิด
ข้าช่วยได้เท่านี้
กลับไปเถิดนะลีซอ กลับไปเถิดเราเตือนเจ้าแล้ว กลับไปเถิด
กาสลองข้าเกลียดเจ้า เจ้าลืมเลือนข้าแล้ว ข้าต้องกลับบ้าน ทุกคนรอข้าอยู่
ตาของลีซอ ที่บอดสนิท หนึ่งชีวิตของ